Namrin Channel สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นางเอาว่านสวยๆอย่างเสน่ห์จันทร์ขาวมาฝากทุกคนกันค่ะ เสน่ห์จันทร์ขาวนั้นเป็นไม้ประดับไม้มงคลที่มีความโดดเด่นสวยงามของใบนะคะ ส่วนความเป็นมงคลนั้นจัดให้เป็นว่านมงคลประเภทเมตตามหานิยมทีเดียวค่ะ แล้วก็ยังเป็นว่านช่วยเสริมโชคลาภตามความเชื่อที่ว่าจะทำให้ผู้คนรักใคร่ผู้คนหลงไหล ช่วยเรียกเงินเรียกทอง เงินไหลมาเทมาการค้าขายเจริญรุ่งเรืองค่ะ ความโดดเด่นสวยงามของว่านเสน่ห์จันทร์ขาวนั้น นอกจากจะมีดอกที่มีสีขาว ก็ยังมีก้านใบที่มีสีขาวสวยงามโดดเด่นทีเดียวเลยค่ะ ต่างกับว่านเสน่ห์จันแดงที่มีก้านใบสีแดงเลือดหมู แล้วก็จันเขียวที่มีก้านใบสีเขียวค่ะ ต้นเสน่ห์จันทร์ขาวนั้นมีหัวเป็นลำต้นแท้จริงอยู่ใต้ดินค่ะ โดยสามารถแตกหน่อเป็นต้นใหม่ได้เรื่อยๆ หัวนั้นมีลักษณะค่อนข้างกลม ขนาดประมาณ 2-3 เซนติเมตร เปลือกหัวนั้นมีสีขาวอมเขียว แล้วก็เนื้อหัวนั้นมีสีขาวค่ะ จะมีกลิ่นฉุนเล็กน้อย ส่วนท้ายของหัวนั้นจะเป็นส่วนที่ก้านใบแทงโผล่ขึ้นมาเหนือดิน เรียกส่วนนี้ว่าลำต้นเทียมนั่นเองค่ะ ที่เราเห็นเป็นกาบใบสีขาว ต่อขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของใบนะคะ ส่วนลำต้นเทียมนี้ก็จะมีความสูงอยู่ประมาณ 40-60 เซนติเมตร ถ้าเราเลี้ยงดูเขาให้ดีๆ เจริญเติบโตได้ดี ก็อาจจะสูงแล้วก็ใหญ่ได้กว่านี้อีกค่ะ มาดูในส่วนของใบเสน่ห์จันทร์ขาวกันค่ะ ส่วนของใบนั้นมีความสวยงามโดดเด่นทีเดียวค่ะ ด้วยลักษณะของใบที่เหมือนกับรูปหัวใจ มีเส้นลายสีขาวที่สวยงามทีเดียว จะออกเป็นใบเดียวแทงออกบริเวณปลายหัว ประกอบด้วยก้านใบที่มีลักษณะที่กลมยาวสีขาวค่ะ ยาวประมาณ 25-50 เซนติเมตรด้วยกันค่ะ โคนก้านใบใหญ่มีลักษณะเป็นกาบหุ้ม แล้วค่อยเรียวยาวมาที่ปลายก้านค่ะ ส่วนบริเวณปลายก้านใบจะเป็นแผ่นใบ ส่วนของแผ่นใบนี้เองค่ะ ที่เป็นรูปหัวใจขนาดใหญ่ สีเขียวเข้มและก็เป็นมัน กว้างประมาณ 15-18 เซนติเมตร ยาวประมาณ 20-25 เซนติเมตร โคนใบเว้าลึก เชื่อมกับปลายก้านใบ เป็นรูปหัวใจกลางใบใหญ่ ปลายใบแหลมขอบใบเรียบ เส้นกลางใบมีขนาดใหญ่สีขาว ส่วนเส้นแขนงใบนั้นก็มีสีขาวเช่นกันค่ะ ในส่วนของดอกเสน่ห์จันทร์ขาวจะแทงช่อออกตรงจุดกลางต้นจำนวนหลายช่อ ก้านช่อดอกมีสีขาวอมเขียวเช่นกันค่ะ เสน่ห์จันทร์ขาวนั้นนิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับไม้มงคลในบ้าน หรือว่าในสถานที่ทำงานสถานที่ต่างๆค่ะ นอกจากนี้แล้วว่านเสน่ห์จันทร์ขาวนั้นยังถูกนำมาใช้ทำเป็นส่วนผสมของพระเครื่องและวัตถุมงคลต่างๆ เพื่อให้เกิดความขลังในด้านเมตตามหานิยมอีกด้วยค่ะ การปลูกดูแลว่านเสน่ห์จันทร์ขาวนั้นก็ไม่ยากค่ะ เสน่ห์จันทร์ขาวนั้นชอบอยู่ในที่ร่มหรือว่าในที่แดดรำไรค่ะ ก็จะให้ต้นที่มีสีเขียวอวบสวยเลยค่ะ เราสามารถจะปลูกเขาไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ ไว้ในอาคารบ้านเรือนได้ค่ะ หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีแดดที่ร้อนจัดค่ะ ชอบดินที่มีความชุ่มชื่น มีความร่วนซุยรากก็จะสามารถแตกออกแล้วก็หากินได้ดีค่ะ การปลูกว่านเสน่ห์จันทร์ขาวนั้น จะปลูกโดยวิธีการแยกหน่อหรือว่าแยกต้นอ่อนออกมาปลูกได้เช่นกันค่ะ หากแยกปลูกในกระถางก็ให้ผสมดินร่วน เข้ากับแกลบดำ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก หรือว่าผสมใส่กับขุยมะพร้าวได้เช่นกันค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วค่อยนำไปปลูกในกระถาง ปลูกใหม่ๆเราควรที่จะตั้งไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ อย่าปล่อยให้เขานั้นถูกแสงแดดที่ร้อนจัด หรือว่าปล่อยให้กระถางนั้นแห้งค่ะ การดูแลให้ปุ๋ยเราสามารถใส่ได้ทั้งปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยเคมีชีวภาพ หรือจะใส่เป็นฮอร์โมนต่างๆที่เราทำขึ้นได้ค่ะ วันนี้แม่นางมีอีกเคล็ดลับหนึ่งในการบำรุงต้นเสน่ห์จันทร์ขาวให้มีต้นที่เขียวอวบสวยใบเป็นมันวาวนั่นเองค่ะ เคล็ดลับนี้ก็ไม่ได้ยากค่ะ มีในครัวเรือนของเรานะคะ นี่ค่ะแม่นางจะใช้น้ำซาวข้าวที่ เรารินออกมาไว้นะคะ เราสามารถใช้น้ำซาวข้าวรดไปยังต้นเสน่ห์จันทร์ขาวของเราได้เลยค่ะ หรือว่าจะใช้วิธีใส่ฟอกกี้ฉีดพ่นบัวรดน้ำรดก็ได้เช่นกันค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆมีฮอร์โมนชนิดต่างๆ ก็สามารถนำมาผสมแล้วก็รดราดไปได้เลยค่ะ จะทำให้ต้นของเขานั้นอวบอิ่มใบเขียวสวยเป็นมันทีเดียวเลยค่ะ นี่ก็เป็นเสน่ห์จันทร์ขาวที่แม่นางเอามาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้ำรินชาแนลด้วยค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาอะไรมาฝากทุกท่าน ก็ติดตามไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง มีความสุขในการปลูกต้นไม้ประกอบอาชีพทุกอย่างค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ